ศัตรูพืชเป็นหนึ่งปัญหาหลักของการทำการเกษตรในยุคป,ปัจจุบันนอนมาแรงเพลีย้ยด้วงรวมกันมากกว่าหนึ่งพันชนิดทำลายพืชผลให้ได้รับความเสียหายผลผลิตตกตำ่ำไม่ได้คุณภาพเกษตรกรจำเป็นต้องใช้ยาเคมีเพื่อกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่มากขึ้นอย่างต่อเนื่องจนส่งผลให้เกิดการดื้อยาและมีวิวัฒนาการสามารถปรับตัวต้านฤทธิ์ยาเคมีพันได้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยไบโอบลูสุดยอดงานวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพช่วยปกป้องและลดการทำลายจากสัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยจุลินทรีย์สามสายพันธุ์ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยเป็นนวัตกรรมออกฤทธิ์ได้ไวเห็นผลอย่างรวดเร็วสามารถจัดการกับนอนมแมลงและสัตรูพืชที่ดื้อยาอย่างได้ผลไบโอบูประกอบด้วย บคทีเรียบาซิลัสทู i ิงเจนซิสหรือที่เรียกกันว่า BT ทำหน้าที่ปล่อยสารพิษเดลต้าแอนโดทอกซินตรงเข้าทำลายระบบทางเดินอาหารของศัตรูพืชประเภทนอนชอนใบนอนกัดอินผลนอนเจาะต้นส่งผลทำให้อดอาหารเคลื่อนไหวช้าลงและตายในที่สุดนิวคลีโอโพลิไฮโดไวรัสหรือที่เรียกกันว่า NPV จุลินทรีสายพันธุ์มฤตอยู่สำหรับศัตรูพืชจะเข้าทำลายชั้นใต้ผิวหนังของศัตรูพืชให้แตกออกเป็นอัมพาตช่วยลดจำนวนของศัตรูพืชได้อย่างรวดเร็วเชื้อราเมทาไราเซียมทำหน้าที่สร้างเอนไซย่อยสลายทำลายเซลล์ที่อ่อนแอของศัตรูพืชสร้างเชื้อราปกคลุมลดการเคลื่อนไหวของศัตรูพืชทำให้เกิดโรคในศัตรูพืชและตายลงในที่สุด หมดปัญหาเรื่องศัตรูพืชผลผลิตงดงามเกษตรกร,ร,กรทั่วไทยมั่นใจใช้ไบโอบลู